ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองโคเรตวันนี้ มาอัปเดตการสร้างทางรถไฟช่วง พายุเข้าทุกคน ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปตรงนี้อะไรเนี่ยตรงเละตุ้มเป๊ะจริงๆทาง พาอัปเดตดูก็สร้าง วางรางรถไฟ
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat.
เนี่ยตุ้ม เป๊ะเลย
I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate.
ไกลๆเนี่ ยเขาวางถึงไหนแล้วเขาวางมาถึงจุดนี้
I've never seen so clear, I feel the end and it's near.
แล้วนะทุกคน
The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
วางข้างบนดิน ป่า เละจริงๆแต่ข้างบนนี้ไม่เละนะ
Uh. My energy is next level, so damn you better be careful.
เห็นไอ้ลานเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้
I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple.
คน
I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel.
ลงมาจาก นี้
That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit.
ตรงนี้อย่างไร
I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced.
เนี่ย ก็จะวางถึงตรงนี้เดี๋ยว
They won't find a trace of you anywhere or any place.
รางทุกคนนะตรงนี้ก็จะวางตรงนี้แล้ว
Oh.
ก็จะวางตรงนี้ นี่ทุกคน รางรถก็วางรางถึงตรงไหนแล้วนี่เขาขนส่ง ไม่ได้ทำงาน มีแต่แบ็คโฮมา ลอกว่ากดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทุกคน เนี่ยเห็นหินไหนเขาวางถึงจุดนี้อะไรคนเนี่ยสิ้นสุดอยู่ตรงนี้อันหินเนี่ย หินที่จะวางหมดเนี่ยมันไปไม่ได้ไงทางยังไม่เสร็จไง ตรงจุดนู้นนะ รางก็เตรียมพร้อมหมดแล้วนี่ เราเข้าวางก็จะวางถึงจุดนั้นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูทุกคน แม่ แม่ ผู้เฒ่า เกี่ยวหญ้าคุณ ถาม เกี่ยวยาวว่าผู้เฒ่า <laughs> ถามถามถามไม่ได้ยิน เกี่ยวยาวว่ายาย เออ <laughs> ถามเขาสามเจ้าว่ายินพ่อเถียงเจ้าวะ ไอ้ จังน้อยคอยคอยที่ยืมไอ้ขอน้ำเจ้าใส่รถเนี่ยเด้อ น้ำเป้าไหม มีคู่ถังบ่ เอาใส่หมอน้ำรถ ความดันความร้อนขึ้น เดี๋ยวคอยถ่ายคลิปแป๊บนึงกัน มันจำคอยได้อยู่ <laughs> พวกนี้ เมื่อกี้ไอ้ความดันมันขึ้น ไม่ใช่หมอน้ำมีปัญหาเดี๋ยวเติมน้ำไปก่อน ก็จะขอไอ้ <laughs> น้ำเกียร์ใส่รถคนหม้อน้ำผมมันมีปัญหาไงก็ไม่รู้ สายมันหลุดไงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมต้องใส่หม้อน้ำก่อนเอาน้ำเติมก่อนทุกคนพอวิ่งพอวิ่งไปได้ วิ่งกลับไป ที่ร้านซ่อมได้ทุกคนจะไปเช็คดูก่อน สงสัยสายจะหลุด นี่ไงเขาจะวางเขาวางมาจากนู่นแล้วทุกคนนู่นนะ จากทางโค้งนู่นนะ นี่ไง แผ่นดำๆเขามาวางไว้แล้วไงทุกคนเห็นไหม กิน กิน แผ่นดำเขามาวางไว้แล้ว แผ่นดำเขาวางไว้แล้ว แผ่นดำเขาวางไว้แล้ว นี่ไง แผ่นดำเขาวางไว้แล้ว มันไง เอากล่องไว้ ไปไปมา เนี่ยอ่ะดูเนี่ยก็ไม่ทำงานกันทุกคนวันนี้มันฝนตกไงพายุเข้า ได้หมามาเป็นเพื่อนทุกคน สองตัวมันจำผมได้อยู่ก่อนมาถ่ายคลิปแต่ตั้งนานตอนเขาเอาหินคุดเคลงไงรถพ่วงยาวอ่ะ เขาวางมาถึงจนนี้แล้วทุกคนไหมรถที่วางอ่ะ แมคโครทำงานอยู่คันคันเดียวไง ก็คือว่าเขาจะมา เกี่ยวกับน้ำเนี่ยคนน้ำมันตกน้ำมันไหลครับ คูดทางไอ้ขุดลอกอะไรทางเนี่ยคน นะ อันนี้ก็เห็นไหมอันดำๆเขามาวางไว้เนี่ยที่ว่ารองกันกระแทก รองรางรถไฟ ดำๆเขาวางเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไปเลยไง อันนี้เป็นงานของผู้หญิงนะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พนักงานผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาทำอ่ะ ทำด้วยกับผู้ชายอ่ะ แมคโครทำงานอยู่คันหนึ่งเห็นไหม เอออะไร ผมใส่ผมถอดฟองน้ำเดินมาทุกคนอะไรปักติดไม่รู้ เห็นไหม โอ้เขา โคก็ทำงานนี่ไง พูดอ๋อเขาพูดเขาลอกเกตตรงนี้ไงทุกคนไหม นะ อ่ะ อ่ะดินถมไง เอาดินมาถมไอ้ ตรงจุดนี้นะ เนี่ยรางไฟเขาวางถึงนี้แล้วใช่ไหมหมอนเนี่ยทุกคนนะ วางมาถึงตรงนี้แล้ว อ่ะหมอนก็วางไงเนี่ย วางแล้วก็จะดึงออกทีเดียวเนี่ย ก็วางไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ก็มีอะไรรองตีนตะขาบด้วยทุกคนลองเป็นรองร่องร่องรถ ไม่เป็นร่องหรือเปล่าก็ไม่ลองไว้ตีนตะขาบ เป็นยางรถยนต์ทุกคน เนี่ย เห็นไหม นะ เห็นไหมทุกคนก็เริ่มวางแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยอุปกรณ์อุปกรณ์วางเขาเห็นไหมเนี่ยจะจะสอดขึ้นมาไง เอาสอดสอดแล้วยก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 นี่ นี่ไงก็จะใช้เชือกวัด ระยะเนี่ย นะ นี่เชือกจะวัดระยะทุกคน เห็นไหม ก็มียางรองเลย ตรงนู้นเขายังไม่เสร็จดีไงเขามาเอาเริ่มตรงนี้ไง ตรงนู้นก็ยังไม่วางหรือเปล่าใกล้ๆนั่นแหละ โอ้วางมาแล้วทุกคน เอามาข้างหนึ่งแล้วจะวางไปทีละข้างละข้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นไหม เนี่ย เนี่ยก็จะมีเชือกวางเห็นไหมเป็นร่องแล้วก็ใช้ไมโครเขี่ยออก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 เขี่ยระยะห่าง ดูแล้วมันสามสิบเมตรนี่แหละคนสามสิบนี่แหละสามสิบเซนนี่แหละห่างเนี่ย ระยะประมาณสามสิบเซนเนี่ยเห็นไหมระยะห่างของหมอนรางรถไฟอ่ะ เขาทำงานเราเราไม่กล้าเข้ามาถ่ายใกล้แต่เขาไม่ทำงานนี้เราถ่ายใกล้ได้ไงเป็นไง นะ เนี่ย คนเนี่ย นี่แหละคือเขาทำทางฝั่งก็อีกฝั่งหนึ่งเขาคงทำไปทีละข้างแล้วก็วิ่งแล้วก็ย้อนกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยเห็นไหมที่เขาทำมีสองคันทุกคน มีสองคันงานวางไอ้หมอนรางรถไฟกับ หมอนกับรางเนี่ยมีสองมีสองคันอีกคันหนึ่งอาจจะอยู่ฝั่งนู้นนะแต่วันนี้เขาหยุดกันทุกคน ผมก็อยู่นั่นแหละคน เดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวพาอัพอัปเดต การสร้างรถไฟทุกคนได้ชมกัน นี่ อย่าง ทุกคนวางวางรางด้วย คันหนึ่งก็ ขุดดินมาตบตบเนี่ยทุกคน ตรงรางรถไฟ ไปโค ดินข้างๆมาถมถมถมไง ที่มีหญ้าด้วยนะ ทำตรงที่ว่าน้ำมันเซาะ น้ำเซาะอยู่ วางก็วาง เป็นยางรองรางรถไฟทุกคนก็วางทิ้งไว้ทิ้งไว้นะก็ทำถึงจุดนู่นล่ะ ตัวคนนี้ก็ขุดตรงนี้ นะ จุดนี้เป็นจุดของไอ้เส้นทางบ้านป้องทุกคน เส้นทางบ้านป้องมันจะไปหานู่นละ ออกโค้งไม่ได้ข้ามถนนไปทางที่จะยกเป็นยกระดับไปข้ามไป ไอ้โพนทองน้อยทุกคนตรงเป็นออฟฟิศกับเป็นแคมป์อ่ะ น้อย ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเด็ดที่สารถึงด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปดูรถผมก่อนว่าน้ำน้ำมันรู้สึกว่าน้ำมันสายมีปัญหาทุกคนผมจะเอาเอาสายใส่แล้วขอน้ำของเถียงนาเขาเลยไปเติมก่อนมันความร้อนมันความดันขึ้นทุกคนเกจความดันเปลี่ยน ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเด็ดด้วยนะครับผมฝากกดติดตามและขอบคุณทุกคนที่ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกคนที่ติดตามช่องด้วยนะครับผมเนี่ยผมขอขอบคุณอย่างมากเลย เนี่ยผมก็คงจะจบคลิปอยู่เท่านี้นะครับผมอ่ะสวัสดีนะครับผม ดูรถทุกคน